สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Pearis จะมาเปิดกาชาโลโค่ทีมสาบบ้านแดงกัน พบกับโลโค่ผู้ส่งสารแห่งความมืด อย่ามัวรอช้ารีบไปเปิดกัน
วันนี้จะมาเปิดกาชาโลโค่กันไปดูกันว่าเราจะจบกันที่กี่โร มา เริ่ม
自ら会いに来るなんて
นี่นะต้องโลโค่นะ
嬉しいわね。
เอาละไป เราจะจบได้10 โลไหม10 โลไหม10 โลหรือเปล่า ไม่จ้า ไปต่อ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย
今の私を司るのはあなたよ。
น้อง ได้ คือแบบแก
私に何してほしいの
อันนี้20 โลเองนะ
どうぞ。
20เองเหรอ ถามจริงคือเราเป็นคน โชคดีขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบเกมจ่าย20 โลอ่ะ จริงเหรอเนี่ย ขออนุญาตแคปไปก่อน งานนี้ต้องขิงค่ะเราต้องอวด20 โลเนี่ยไม่เคยได้มาก่อนแต่เกมเปิดฮัลโหล โอ้ย แบบ <laughs> ดีอ่ะของฟรีด้วยอ่ะขอบคุณนะเดฟขอบคุณจริงๆค่ะ แฮปปี้
พบกับพิธีกรรมลึกลับ และเอเจนต์สาวบ้านแดงในอีเวนต์ใหม่เงาอาวรณ์ผู้วายชนม์ ที่มีทั้งเนื้อเรื่องปริศนาโลโค่และมินิเกมตะลุยด่าน 50 ชั้นสะสมชิ้นส่วนไว้ตีบวก buff ที่ต้องการ ช่วยเพิ่มคุณสมบัติให้สาวๆ สามารถต่อกรกับบอสร่างปรารถนาได้ง่ายขึ้น trick คือคอย reset ด่านเอาชิ้นส่วนมาคัดลอกด่านใหม่เรื่อยๆ แค่นี้ก็ได้เศษมาบวกเยอะแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย